ยกกันก้อนติดตับ
มาพี่น้องบัดที่นี่ ตำแก้วพี่น้อง สิกินกับคั่วแมงจีซอนนี่นี่ นี่คั่วแมงจีซอนพี่น้อง มาเหมาเฮ็ดเถียงครับมื้อนี้มาเฮ็ดที่ทำการอุปคึด เอาใส่บ่มีกระเทียม
บ่บ่มี มีเงี้ยนบ่ได้เอามากับจัง
ตำแก้วพี่น้องกินกับคั่วแมงจีซอน อันนี้ผัด
ผัดรวมมิตร
ผัด ผัด ผัดอุปคึด
<laughs>
พี่น้อง คั่วแมงจีซอน อืม สิมาเฮ็ดที่ทำการอุปคึดพี่น้อง พอได้อัดคลิปอันหยังให้พี่น้องเบิ่ง ตำแก้วกินข้าวยามมื้อเช้าก่อน อื้อตายละบาดมอดกระบอง อื้อมีแขวอยู่ดอก
ปรุงครับ คุณรสจะยาง
เอาหยังใส่แน่ล่ะ
น้ำปลาบักเกีย มีหน่วยข้างนอก
นี่บ่ผมที่รถ
เออนั่นแหละต้องเอาไม้ก็ได้เอาใส่รวดเหมือนรวด
เอา ว้ายเบิดจังได๋แม่นเกียร์บ่ อ่าพี่น้อง ตำแก้วกันครับ น้ำปลาบ่บาดพ่อ
ปลา
พ่อพ่อครับอุปคือแนวอีสานบุกเบิกครับ ทินเขางามน้ำคำนาดี
เพราะว่าเพราะว่ามันเค็ม
โอ้ ประตูสู่ดินแดนดงไม้เพชรเขตศักดิ์สิทธิ์เจ้าปู่หัวนาคำเฮา บาดที่นี่ นี่แม่นบ่
เออ
ตำใส่แล้วบ่มีมีด
ตำใส่เลยเออ
เอาแก้วสูตรอุปคึด บักนาวใส่บ่พอ
ใส่จนจังสิสุกแล้วเดี๋ยวเอามีดเอามีดตู้กันนะ
มีดอยู่ไสล่ะมีด เอาครับพี่น้อง พี่ครับพี่โอ้ฝูงบินตำทอดแมงจีซอนพี่น้องกำลังตำแก้ว
เออก็ตัด
ทิบเข่าตีบักไงพี่เอาหมูแดงคือขึ้นไหมแท้ โอ้ มันอยากเข่าคือกันบ่หมูแดงก็เลยเออ
มดแดงมันขึ้นแต่อยู่เงี้ยนเด่น
โอ้
หลายบ่
หลายเนาะ
มันใส่กัน
คุณพ่อออกได้ป่ะ
ว้ามันขึ้นจังได๋
มันก็อยากเข่าคือคน
แต่อยากบ่
เออ
ตกตะนาย
ปลาแดกใส่บ่นี่
ใส่ตัว
ใส่ปลาแดกบักนาวเนาะ
อืมอืม
แก้วบักนาวแก้วปลาแดกพี่น้อง จวก จวกกาวสร้างสร้างอุปคึด พอแล้วบัด อืมตำแก้ว แซ่บแซ่บ
โอเค
จวด ฟังแต่เสียงโคกรถ อื้อ อ่ะพี่น้อง นี่ครับเนี่ยกินเช้าเฮา นี่กินซ้อนนี่ จำเบิ่งกันหน่อยนี่ อืม คักแล้วบัด
เอาบ่มีด
ลองเบิ่งกันนะ
เอาบ่มีด
เอาอยู่ จำจำคำซ้ำไหนว่าจำแก้วมันจังสิแซ่บคำซ้ำพี่รถ
ทำเตรียมปากเลย
กับแมงกีซ้อนกำหนึ่ง อืม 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 อืมคือเผา นี่น้ำ
อันนี้อีหยังพัดอุปกฤต
ผัดบักเขียใส่ไข่
ที่มันแดง
แก้ว ปลา หก แซ่บเลยว่ากินซ้อนไต้มือขึ้นเนี่ยครับอันอันนั้นเอาแม่อันล่อเอาแม่อันงาดนั่นนะครับเขาเรียกอย่างบลูทูธเอาเนาะบลูทูธ งอดบินมาบ้านนี่พี่น้อง บินมาน้ำไปเก็บเอาเดี๋ยวขวนึงทอดเอา
ทอดบ่หมดเด่น
อีกแล้ว
ทอดเครื่องเดียวอะ
ทอดเครื่องเดียว ปันได้หลายที่ตัวพี่น้องบ่เนาะมาพี่น้องครับ แมงกีซ้อนแมงกีซ้อนนี่ จำแก้วใส่
หอมหมกเงา
ห้องงามเนาะ โอ้ยกินย่อมๆนั่นสิเบิด คำไงคือเขาว่าได้เอ้ย ครับหามัดหัวไว้ แซ่บๆพี่น้องแซ่บ บรรยากาศพี่น้องร่มไว้ไว้ เบิ่งเดี๋ยวบรรยากาศให้พี่น้องเบิ่ง
ร่มเย็นดี
ครับ มาเฮ็ดหม่องที่ทำการอุปกรณ์ครับพี่น้อง ครับ
เรื่องบรรยากาศนั่นสิ
เฮ็ดเสียง บรรยากาศเดี๋ยวลงทงลงทา ครับ
ของปลาแล้วเนี่ย
พุ่นครับโคกต่อยแมงแก้ง ครับบ่ทันแล้วอยู่ที่ทำการอุปกรณ์แห่งใหม่ เดี๋ยวจากนี้ไปภาพบรรยากาศพี่น้องพุ่น พุ่นงัวกับลามอยู่
มีหอดวัวอยู่
งาน ภาพบรรยากาศเอานี่กำลังสิสร้างครับคฤหาสน์อุปกรณ์ กินข้าวน้ำกันซะก่อน อืม อืมพี่น้อง ขัวแมงกีซ้อน ฮะ แซ่บๆพี่น้อง มากับผู้ซอยเบิ่งครับมื้อนี้ เอานี่ แม่นหยังนี่น้ำเปล่าปะ
น้ำเปล่า
สร้างกาเครื่องมือก็บ่มีหรอก
นี่จะควันกับจับปู
มีแต่ค้อนกับตะปูกับเสียมดวงหนึง แล้วเฮ็ดจังไดเนาะเอ้าไก่ป่าไผวะนี่
ไก่แซม
โอ้ไก่ป่าวะ
ปลาอีหลีมันมีสองตัวคุณลูกมัน
นี่บ่
นี่ปลาอีหลีเด่น
โอ้พี่น้องไก่ป่า
ไก่ปลาอีหลีมึงแต่มันด้วย
ที่ต้มมื้อนี้ล่ะ
ไก่ปลา
เอิ้งพี่น้อง
นี่นี่
แต่ขาวเลยบ่
เออเออแต่ขาวไก่ปลามันออกมา
กุ๊ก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 
มันออกมามันออกมาจากปลา
โอ้ แต่ขาวดังติ๊กลำมาวะเฮา ปาด กุ๊ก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 พุ่นครับมันออกมาจากโคก
มันออกมาจากโคก
เฮ็ดจังได๋ฮึ ห่างเอาเลยบ่พ่อใหญ่ใส่เฮา
ห่างเอา
เนาะ ต้มเอาแล้ว แต่ แต่ขาวแต่ขาว เบ้ยพี่น้องเมืองไก่ปลาแต่ขาวอย่าปากอย่าปากเถียงแล้วนี่ละ มื้อนี้บ่ได้เอายางติ๊กมานำ เอาเดี๋ยวหมาหมาคาบให้แน่หมา คุณครับไปแล้วไปแล้วไปแล้วพี่น้องไปแล้ว หยุด แต่ขาวพี่น้องแต่ขาว
มัน
มันมันสิมาอยู่เถียงมึงตายแท้
มันมีเสียงนี่อยู่มัน
โอ้ไปยักเข้าโคกแล้วหมาคาบเอา หาพี่น้องกินข้าวบัน กินข้าวคือเก่าเฮาละอืม
บ่อยที่บอกมา
บ่เห็นมันบ่
นอนชั้นตึง
บ่
ขึ้นนอนใส่
อ่ะ
มันขึ้นมันนอนใช่ไหมวะ
อืมทอดกี่ซ้อนพี่น้อง เข้ากันครับ เร่งกินหลายเหรอเบิดหนูหาบอกบอกเที่ยง เที่ยงยังเนี่ยเนาะ
ยังจัง
เที่ยงพอดีเฮาอยู่หอดเที่ยง เอาพี่น้อง กินข้าวแล้วเศร้าแล้วก็ผู้ใดเข้ามาเบิ่งคลิปนี้ก็ขอให้อยู่ดีมีแห้งให้ร่ำให้รวย ว่ากันคลิปหน้าครับพี่น้อง วันนี้มาเฮ็ดเถียงเฮ็ด หม่องไอ้ที่ทำการอุปคุต จักหน่อยก็สิลงให้ลงหน้าแล้ว ผู้ใดเข้ามารับชมอุปคุตชาแนลอีสานบุกเบิกถิ่นของงามน้ำคำนาดี ประตูสู่ดินแดนดงแม่เปียดเขตศักดิ์สิทธิ์เจ้าปู่หัวนาคำเฮา ผู้ใดเข้ามาเบิ่งคลิปนี้ก็ อยู่ดีมีแห้งสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ
เฮ็ดเนาะ
พี่น้อง